มารซาตานสามารถเข้าใกล้สวรรค์ได้ไหมเนื่องจากสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้าเป็นที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์คำตอบก็คือได้อ้าวเหรอในโยบบทที่หนึ่งข้อที่หกบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งเหล่าทูตสวรรค์มารายงานตัวต่อพระเจ้าซาตานก็ได้มาในหมู่พวกเขาด้วยดังนั้นซาตานเนี่ยมาอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้ไม่ได้หมายความว่าเขาบริสุทธิ์แล้วเขาจึงมาอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้เหมือนกับถ้าในศาลใช่ไหมในศาลศาลเนี่ยคนที่มายืนอยู่ในศาลไม่จำเป็นต้องเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหมอาจจะเป็นคนคนร้ายตัวจริงก็ได้ดังนั้นการที่มายืนอยู่ต่อหน้าศาลไม่ได้หมายความว่าคนนั้นโอ้นี่ไงศาลศักดิ์สิทธิ์และยุติธรรมดังนั้นคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าศาลได้แสดงว่าเขายุติธรรมศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่นะครับก็มารก็ยังเป็นมารแต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้มันเข้ามาทำอะไรบางอย่างในสวรรค์เนี่ยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงๆนี่มีพระคัมภีร์อีกบางตอนที่บอกว่ามารซาตานเนี่ยกล่าวโทษธรรมิกชนทั้งกลางวันและกลางคืนแต่พระเยซูเป็นทนายแก้ต่างให้คือมารซาตานก็บอกว่าคุณสุพจน์เนี่ยแอบทำชั่วไม่มีใครเห็นแต่ฉันเห็นดังนั้นคนนี้เนี่ยไม่สมควรเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเยซูก็ตอบว่าจริงคุณสุพจน์ทำอย่างนั้นจริงแต่ว่าเรารับโทษแทนคุณสุพจน์แล้วดังนั้นเขาไม่ต้องรับโทษอีกต่อไปเขาบริสุทธิ์แล้วดังนั้นเขายืนอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้หลังจากคุณสุพจน์ไม่สำเร็จก็เลยหันไปหาคุณเคสเคสเนี่ยโอ้โหแอบทำอย่างนั้นมานะแล้วพระเยซูก็เป็นทนายแก้ต่างให้เคสเอางั้นเอาส้มบ้างโอ้แล้วพระเจ้าพระเยซูก็เป็นทนายแก้ต่างให้ส้มสรรเสริญพระเจ้ามารซาตานนั้นฟ้องธรรมิกชนต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าสรุปว่ามารซาตานสามารถปรากฏตัวต่อพระเจ้าได้เมื่อพระองค์ทรงอนุญาต